อ่ะ เรียกหาตั้งนานปะ มามาไปกินข้าวปะ ไปกินอาหารกันมามาปะมาแล้วมา มามา มามามา มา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  มาแล้วมามามา มาแล้วมามามา มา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 เร็ว มา มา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 มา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  มาละ มามา มา มา เข้ามาเร็ว มาเร็วมามา มานี่ มาเร็วเข้ามา มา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  มา มามามา มาเร็วมาเร็ว มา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  มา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 ไปหยิบอาหารให้หน่อยเร็ว
มาอะไรได้ปลา เอาอะไร
เอาอาหารซองเล็กก็ได้
ไม่กินซองใหญ่
ฮะ เอาซองใหญ่เลยเหรอ ไปหาพ่อมึงเหรอ
ให้ไปกินที่นู่นเหรอ
ฮะ เอาไปกินหน้าบ้านก็ได้ เอาซองใหญ่ไปกินหน้าบ้านก็ได้
เอานี่ไปกินเล่นก่อน
ไม่เอาขี้เกียจไปแล้วหลังบ้านน่ะ
มันก็วิ่งตามเราอีก
เอาซองเล็กมาก่อนก็ได้ โอ้จะกินทั้งซองเล็กซองใหญ่เลยเหรอ
กินซองเดียวแบ่งกันคนละครึ่ง
ฮะ
กินคนละครึ่งก่อน
กินคนละครึ่ง มันแย่งกันเจ้าของจะป้อนมันยังไงคนนี้ทีคนนี้ทีอย่างเงี้ย ไอ้นี่เนี่ยมันจี้มันจองดิมือมันก็
ดัน หมูกาโต
เนี่ย คนพูดมันก็ยังมองเลยเนี่ยดูดิ ขนาดบอก ดูดิ ลองลองยกอาหารขึ้น
กินเปล่า กินไหม มันอยู่ไหน
ฮะ
มันอยู่ไหน
เขาเดินไปเรียกอยู่ตรงนู้นแล้วโผล่มาข้างหลังยังไงไม่รู้มันนั่งจอกก๊อกเดียว อืม ไม่นั่งเรียงกันอย่างเงี้ย เอาตาลเดินตามเจ้าของ
ตาไม่สนใจหรอก
ไม่มันจะเอากับเจ้าของไง
ก็ไม่มีเดี๋ยวค่อยไปกินนะเดี๋ยวค่อยไปกินนะนู่น
เห็นไหมมันมองมันแล้วน่ะ บอกจี้ไม่ให้มันกินดูทำหลับตาดูตบเปี้ยงเลย ดูมองเอาเอามากินมั่งเอาให้ตาลกินมั่ง เอาเอา อือหือลิ้นเร็วเหมือนกันนะเรา <laughs> อือหือลิ้นรัวรัวละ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  <laughs> เอาจี้ไม่แย่งว่ะ อ่ะให้จี้มั่ง ตาลบอกขัดจังหวะ ไอ้จี้จังหวะช้า อ๋อเอ้ยตาลแย่งว่ะ ตาลสู้ว่ะ โอ้ย ใจเย็นสู ไม่ต้องตาม สู อ๋อมันก็กินพร้อมกันได้เนาะสองรูออกสองรู เดี๋ยวใจเย็นๆดีจี้ โอ้ยมือสูดำหน่อ ละมุนมากเลยอือหือ เจ็บไป ดูให้ตาลมั่งดิ ให้ตาลมั่ง